สวัสดีนะครับ เช้าวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัด โคกระบือ ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาเวียดนามที่มุกดาหารเขานะครับ เห็นนะครับ วันนี้ซื้อ นะครับ เอาคนอ้วนหมื่นหมื่นกว่าบาท นะครับวันนี้มี บรรยากาศพอได้เบิ่งอยู่นะครับมีควายเข้าสนามอยู่นะครับ โคมแบบนี้ก็แม่นมันนะครับ เวียดนามเข่าอยู่ แม่ลูกสองหมื่นสองนะครับ แม่ลูกสูงร้อยสามสิบ แม่ลูกสูงร้อยสามสิบเศร้าสองหลักซะ เออนะ เดี๋ยวทางนี้เพิ่นพิจารณาว่าไปยังเลาะเรื่อง นะ กัน ข่าวลือมามีข่าวลือมาว่าขายหมื่นหาสันตัวนั้น <laughs> สูงร้อยสาม สูงร้อยสามสิบอ้วนๆใหญ่ๆนะซื้อต่อกันมาสองหมื่นหมื่นหา แม่อ้วนแม่มันหมื่นห้าสันเอื้อ นั่นนั่นเด้อนั่นเด้อข่าวลือเด้อว่ามีการซื้อขายกันหมื่นห้า <laughs> เบิ่ง สูงร้อยสามสิบแน่นอ้วนตันให้นะนี่นั่นเลย อืม กำลังเสียหายกำไรกันอยู่นะครับ โอ้โห มันคือหายมันคือดิน กำลังต่อกันอยู่ นะครับมันว่าซื้อมา เอา สี่ร้อย สิบหกเลยนะครับ ไงปะ เด็กว่านะ เวียดนามมาคนหนึ่งนะเห็นคนหนึ่งอาจจะไปซื้องัวอยู่นะครับแยกกันปกติที่เวียดนามเอ่อมุกดาหารสิมาสองคนนะมาสองสามคนนะได้ปะอืมอ๋อเวียดนามเปิดมาให้สองหมื่นพันเจ็ดร้อยตัวมันอ้วนนี่เลยอ้วนนี่ดีเนาะได้กำไรกันเลยนะแม่ลูกบ่พอเบิ่งได้อยู่แม่ลูกก็พอเบิ่งได้อยู่แต่ว่าบ่เห็นเจ้าของครับลูกงามนี่แม่จ่อยนะครับแม่ผอมนะครับบ่เห็นเจ้าของดอนดอนมีคนถามหาดอนดอนดอน <laughs> ดอนดอนมีคนถามหาเนี่ยสายย่อยบ่เนี่ยสายย่อสายเผือกครับเผือกย่อย่อเอาเบิ่งกันนะโอ้สาวเนาะสาวอืมประมาณเมตรสิบห้านะครับประมาณร้อยสิบห้าเซนครับนะประมาณร้อยสิบห้านะนะครับสาวได้แขวไปครับบ่ได้แขวนะแต่ว่านะครับเดี๋ยว
มือเปื่อนเลย
อืมอ่ะนะครับเปิดร้านไปไหนนะครับ
เปิดไว้สิบเอ็ดจ้ะ
หมื่นพันนะครับหมื่นหนึ่งพันครับเอา
บ่เคยวัด
สายย้อนประมาณ
ร้อยนิดนิด
ประมาณร้อยประมาณประมาณร้อยสิบห้าแต่ว่าขี้พ่น <laughs> ควายมีอายุเยอะหน่อยอยู่นะครับมีควายมีอายุอยู่นะครับเบิ่งเขา
เก่ง
นะครับสายเผือกสายหย่อนะครับ
ปล่อยเลี้ยงธรรมศาสตร์แล้วบ่ได้ผูกจักเที่ย
ครับ หมื่นหนึ่งพันนะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสองจ้ะ
ศูนย์เก้าสอง
สี่สามสี่
สี่สามสี่
เจ็ดศูนย์หนึ่งสองจ้ะ
เจ็ดศูนย์หนึ่งสองนะสนใจโทรมาสอบถามนะควายอยู่กาฬสินธุ์นะครับนะครับนะครับควายมีอายุอยู่เบิ่งเบิ่งเขาเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี
อ่าอ่าสวัสดีก็ได้ <laughs> อ่ะสายย่อสายเผือกนะครับอ่านะครับสวัสดีก็ได้ <laughs> สวัสดีก็ได้คมหน่อยๆนะคือย่อไม่คือมีแต่ย่อๆเดี๋ยว <laughs> สายย่อนะครับแม่ลูกค่าเจ้าบาทนะครับ
อันนี้ก็สายย่อ ห้องไว้หมื่นหนึ่งขาย
หมื่นหนึ่งนะครับต่อได้ครับ
บาทแม่ลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมียหน่อยหมื่นหนึ่งนะ
ตัวเมีย
เขาสองกันเลยใช่ไหมครับเขาสองกันครับอาจจะลูกแรกหรือลูกที่สองนะครับครับประมาณเมตรยี่ครับ
ลูกอายุแปดเดือนแล้วนะ
ลูกแปดเดือนแล้วโอ้โหเบิ่งเขียว <laughs> เขียวกากใส
เบิ่งเขาบักหลายเดือนเลยเนี่ยนั่นเขา
นะครับขี้พ่นดีตัวนี้หน่อยขี้พ่นนี่ดี
เรื่องคักคักไหมโอ้คืออย่าง
เบิ่ง
รับประกันความเชื่อง
ลูกแรกมันลูกบ่ลูกแรกกับลูกสองเพราะว่าเขามันสองกันนะครับ
เนี่ยจ้ะ
เขาได้อายุหรือเขาสองกันเลยนะคุณนะครับ
ท่านบ่แรกกับสองนี่ล่ะ
นะครับ เต็มที่เกือบสองนะครับ เต็มที่สองตัว
หมูคักลูกเพิ่นนะ น้องจิริตน้อย
<laughs> ขี้ดื้อน้อยๆ ครับ
จิริตน้อย
โคมใหญ่จักบาทครับโคมใหญ่
โคมใหญ่หันสองหมื่นเท่าไรก็เท่าโอ้นั่นบ่ลูกมันบอกสองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่เก้าสี่หนึ่ง
สี่เก้าสี่หนึ่งนำสนใจโทรมาสอบถามกันครับเอาสายย่อนะแม่ลูกลูกตัวเมีย
จ้า
ครับ ครับแม่ลูกหมื่นน้อยๆเอาไปเลี้ยงนะครับ เอาไปเลี้ยง <laughs> เอาไปเลี้ยงนะครับโอ
เป็นตะเลี้ยงคืออย่างกินหญ้าก็เก่ง
้ เป็นตาหักอะไรนะ
ตะหักเด้
ครับเอาไปเลี้ยง
ต่อรองได้
เลี้ยง ตัว สายย่อตัวแบบกระทัดรัดเนี่ยเลี้ยงง่ายอยู่ ครับ โคมนี่ก็สองหมื่นสองหมื่นน้อยๆนะครับ แม่ลูก ลูกแม่ครับ แม่ลูกลูกแม่เอานั่นนะครับ นะอ้วนๆนะ แม่สูงร้อยสามสิบบวกอยู่นะครับ นะครับร้อยสามสิบห้านะครับร้อยสามสิบร้อยสามสิบห้า อืมนะครับ เอานะครับ ตัวดีอยู่ดินะครับ ตัวดีอยู่นะครับ ครับ วงเขาแบบเปิดดีนะวงเขาใหญ่นะ ครับ ขาลายอยู่นะครับ ไปเลี้ยงเบิ่งนะครับ ครับ ทางนี้ เอา เขาเปิดข้างนึงปักข้างนึง <laughs> โอ้เขาที่ขนาดช่วงนี้นะตัวพอเห็นตัวของนะครับ เอาท่านอยู่บนไหราคากันอยู่ ค่อยผู ค่อยผูขาหลาย ถ่ายมันสูงนะนุ่มหน่อยๆถ่ายสูงสูง เปิดสองหมื่นพันนะครับ ลูกพ่อดี <laughs> ลูกพ่อดีสมมตินะ ใครรออยู่ด้วย ก็มันครับ นะ ออกทรงอีสานเราเก่าอยู่ตัวข้อได้อยู่นะครับ ตัวสั่นจักหน่อยครับขาสูงแล้วตัวมันสั่นนะ อืม อืม พอได้เบิ่งนะครับมื้อนี้นะครับพอได้เบิ่งอยู่นะครับ ไปเบิ่งทาง บ่มี นะครับ ทางนี้ก็มีตัวแม่พอได้เบิ่งอยู่แต่ว่าบ่เห็นบ่มีคนขาย <laughs> คน คนขายก็เมื่อยเมื่อยนะครับ ค่าน้ำมันบ่มีนะครับ
เห็นฮอดเขาเขียนลงเนาะ ไปเขาก็เห็นไว้เว้ย หกหมื่นสองเขียนเขาเขียนอยู่ ตัวได้ทับตัวทับนี่กับตัวเขาเป็นผู้หญิงเว้ย
<laughs>